ใช่ตารางอบรมมาแล้วนะ มีปลายกุมภา สองครั้งมั้งมีนา มีนาจำไม่ได้
ไหนยังไงต่อ Sun
เดือนละครั้งสองครั้งอะไรประมาณเนี้ยเมษาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยพฤษภาครั้งหนึ่ง
บ้านนี้ขายข้าวไหมเอ๊ะ
Sun อธิบายดิดิ
ขายอ่ะ
เออเดี๋ยวซื้อข้าวทีหลังหิวข้าว
มันต้องเล่นแบบนี้
เอ๊ะเอาอะไรไหมอะ
ไม่เอา
ออยเอาอะไรไหม
ไม่เอา
เนี่ย
เอ๊ะออยไม่หิวเหรอวะ Sun น่ะ
หลบเหรอ
มันบอกให้หลบ
ใครบอก
เขาบอกให้หลบ
โอ้โหโอ้โหไม่ตายด้วยอ่ะ อื้อหือ อุ้ย <laughs> นี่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 เด็กกี่ขวบ นี่เด็กกี่ขวบ
แกบ้านเอ๊ะอยู่ตรงไหนอะ
สองคู่
เสียบอยู่ที่ประตู
สองขวบเล่นได้อย่างนี้เลยเหรอ
ฮะอ๋อเออ
เล่นได้
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ สอนอาหยีบ้างได้ไหม
ทำไมฉันสอนได้หยีอยู่เนี่ย
โอเคโอเคอ๋อนี่สอนอาหยีอยู่